มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่าถังแตกของจริง ใครที่คิดว่ากัมพูชามีเงินสู้รบกับไทย เลิกคิดได้เลยครับ ล่าสุดฮุนเซนจนตรอกหนัก ถึงขั้นให้เจ้าสัวออกมาระดมทุน รีดไถเงินเดือนพนักงานเอกชน ห้าเปอร์เซ็นต์อ้างว่าเอาไปช่วยชาติ นี่มันประจานตัวเองชัดๆ ว่าคลังหลวงเกลี้ยงแล้วครับ แถมหอการค้าอเมริกันยังออกมาเตือนว่า นักลงทุนเตรียมย้ายหนี เพราะค่าประกันภัยเรือพุ่งกระฉูด วิกฤตกำลังรุมเร้าทุกด้าน เงินไม่มี ทหารไส้แห้ง และโดดเดี่ยวทางการทูต นี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะจุดชนวนการรัฐประหารล้มล้างตระกูลฮุนในเร็วๆนี้ เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องบทเรียนทางเศรษฐกิจที่ราคาแพงระยับของผู้นำที่คิดผิดคิดสู้กับไทยครับ พี่น้องครับ ประเทศแบบไหนครับที่ผู้นำประกาศสงคราม แต่ไม่มีเงินจ่ายค่ากระสุน จนต้องมาขอบริจาคเงินเดือนพนักงานบริษัท ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันรัฐขอทานชัดๆครับ ข่าววงในบอกว่าเจ้าสัวคิดเม้งต้องออกหน้ามาระดมทุน ได้เงินมาแค่ สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์ นี่มันตลกคาเฟ่ครับ ตัดภาพมาที่ไทยสิครับ เศรษฐกิจเรายังไปได้ช่วงการปะทะ ส่งออกเราโต ท่องเที่ยวบูม ตลาดหุ้นนิ่งกริบ ไม่สะเทือนเลย นี่คือความต่างชั้นระหว่างมหาอำนาจกับรัฐล้มเหลวครับ ลองจินตนาการดูนะครับ พนักงานโรงงานเย็บผ้าเงินเดือนก็น้อยนิดอยู่แล้ว เจอเงินเฟ้อจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงเข้าไปก็แทบกระอัก เลือดตาแทบกระเด็น ยังจะมาโดนหักอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่การขอความร่วมมือครับ แต่มันคือการปล้นกลางแดด รัฐบาลที่ทำแบบนี้คือรัฐบาลที่หมดหนทางแล้วครับ พยายามรีดเลือดกับปู สุดท้ายปูมันจะหนีบมือเอา ประชาชนที่อดอยากและโกรธแค้น คือกองกำลังที่น่ากลัวที่สุดที่ฮุนเซนต้องเจอครับ มาดูระเบิดลูกแรกครับ เศรษฐกิจ หอการค้าอเมริกันในกัมพูชาออกโรงเตือนเสียงดังฟังชัดเลยครับว่า ถ้าท่าเรือไม่ปลอดภัย ค่าประกันภัยเรือจะพุ่ง พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ กัมพูชาอยู่ได้ด้วยการส่งออกเสื้อผ้าไปอเมริกา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้านักลงทุนเจอปัญหาค่าขนส่งแพง หรือความไม่แน่นอน เขาย้ายฐานหนีไปเวียดนาม ไปอินโดทันทีครับ แล้วถ้าโรงงานปิด คนกัมพูชานับล้านจะตกงานทันที แล้วใครจะรับผิดชอบ ฮุนเซนเหรอ ฝันไปเถอะครับ นี่คือหายนะทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะความดื้อรั้นของคนคนเดียว
ผมขอเจาะลึกเรื่องอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเพื่อไม่เห็นภาพอีกหน่อยนะครับ นี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงปากท้องคนกัมพูชากว่า แปดแสน คน กำไรธุรกิจนี้มันบางเฉียบครับพี่น้อง แค่ค่าประกันภัยเรือเพิ่มขึ้นนิดเดียว เพราะความเสี่ยงสงคราม โรงงานก็เจ๊งแล้ว ท่านนักลงทุนต่างชาติเห็นว่าความเสี่ยงสูง เขาไม่รอครับ เขาย้ายออเดอร์ไปเวียดนามทันที แล้วถ้าคนตกงานเป็นล้านคนออกมาเดินขบวน รถถังฮุนเซนก็เอาไม่อยู่ครับ ปรากฏการณ์ Capital Flight หรือเงินทุนไหลออกกำลังเกิดขึ้นเงียบๆครับ หลังจากเห็นตัวอย่างเจ้าพ่อเกาะกง เลียงพัดโดนสหรัฐแช่แข็งทรัพย์สิน บรรดาเจ้าสัวกัมพูชาคนอื่นๆ ตอนนี้ไม่กล้าเก็บเงินไว้ในประเทศแล้วครับ แอบขนเงินหนีไปสิงคโปร์ ไปดูไบกันจ้าละวัน แทนที่จะเอาเงินมาช่วยฮุนเซนรบ กลับเอาเงินหนีตายครับ นี่คือสัญญาณว่าเรือกำลังจะล่มครับ หนูตัวใหญ่ๆ มักจะกระโดดหนีก่อนเพื่อนเสมอ ระเบิดลูกที่สอง กองทัพเงินไม่มี เท่ากับกระสุนไม่มี เท่ากับข้าวไม่มี ที่เราเห็นข่าวทหารกัมพูชายิงพวกเดียวกันเอง หรือยิงมั่วซั่ว มันไม่ใช่แค่ไร้วินัยนะครับ แต่มันคือผลจากการขาดงบซ่อมบำรุง อาวุธเก่าเก็บเสื่อมสภาพ ระบบสื่อสารพัง ทหารแนวหน้าตอนนี้เขารู้ตัวแล้วครับว่ากำลังถูกส่งมาตายฟรี ในขณะที่ผู้นำและลูกหลานนอนเสวยสุขอยู่ในคฤหาสน์หรูที่พนมเปญ ความเหลื่อมล้ำตรงนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีของการปฏิวัติ ลึกลงไปในกองทัพกัมพูชา มันมีปัญหาโลกแตกคือ ทหารผีครับ คือมีชื่อรับเงินเดือน แต่ไม่มีตัวตนจริง เงินเข้ากระเป๋านายพลหมด พอถึงเวลาต้องรบจริงๆ อ้าว คนหายไปไหนหมด ยอดกำลังพลที่มีในกระดาษกับหน้างานจริง มันคนละเรื่องครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้แนวหน้าถึงขาดแคลนคน เพราะงบประมาณถูกคอร์รัปชันไปสร้างบ้านหรูในพนมเปญมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ ระเบิดลูกสุดท้าย การทูต หลายคนถามหาพี่ใหญ่ จีน หายไปไหน จีนเงียบกริบครับ เพราะเขากลัวเสียชื่อโปรเจกต์ บี อาร์ ไอ หรือ Belt and Road Initiative เขาไม่เอาเงินมาถมในหลุมดำอย่างฮุนเซนหรอกครับ ซ้ำร้าย สหรัฐยังไล่บี้ท่อน้ำเลี้ยงอีก เจ้าของโอสมัชรีสอร์ทที่เป็นกระเป๋าตังค์ให้ฮุนเซน โดนคว่ำบาตรไปแล้ว สัญญาณนี้ทำให้เจ้าสัวคนอื่นๆ ขาสั่นครับ ไม่กล้าควักกระเป๋าช่วยฮุนเซนอีก เพราะกลัวโดนหางเลขไปด้วย สรุปคือฮุนเซนโดนลอยแพทั้งขึ้นทั้งล่องครับ ในทางการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรครับ มีแต่ผลประโยชน์ กลุ่มอำนาจเก่าและกลุ่มทุนในพนมเปญเขาหนุนฮุนเซน เพราะฮุนเซนทำให้เขารวย แต่ตอนนี้ฮุนเซนกำลังพาเขาจน เมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัว การเปลี่ยนม้ากลางศึกเกิดขึ้นได้เสมอครับ อย่าแปลกใจถ้าเราจะเห็นคนใกล้ตัวฮุนเซนเองนี่แหละครับ ที่จะเป็นคนเปิดประตูเมืองให้ความเปลี่ยนแปลงเข้ามา เพื่อรักษาทรัพย์สินของตัวเองไว้ เมื่อเจ้าสัวกำลังจะเจ๊ง เพราะโดนคว่ำบาตรนายพลกำลังจะแพ้ เพราะไม่มีกระสุน และประชาชนกำลังจะอดตาย เพราะโรงงานปิด ทั้ง สาม กลุ่มนี้จะหันหน้ามาคุยกันครับ และทางออกเดียวของกัมพูชาคือกำจัดตัวปัญหา นั่นคือ ตระกูลฮุน หลังจากนี้ไทยอาจไม่ต้องทำอะไรมาก แค่รักษาชายแดนให้มั่น แล้วรอฟังข่าวดี อีกไม่นานเราจะได้เห็นธงขาว หรือไม่ก็รถถังวิ่งเข้าพนมเปญเพื่อเปลี่ยนผู้นำจับตาให้ดีครับ สุดท้ายนี้คนไทยภูมิใจได้เลยครับ เราชนะด้วยความพร้อมทางเศรษฐกิจ และความแข็งแกร่งของระบบ สงครามยุคใหม่วัดกันที่สายป่านครับ และสายป่านของไทยยาวกว่ากัมพูชาเป็นร้อยเท่า นี่ชัยชนะที่ยั่งยืนครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง. ฮุนเซนถังแตก รีดไถเงินเดือนเอกชน ห้าเปอร์เซ็นต์มาซื้อกระสุน สอง. เศรษฐกิจพัง นักลงทุนเตรียมย้ายหนี เพราะค่าขนส่งพุ่งและความไม่ปลอดภัย สาม. ทัพไส้แห้ง ทหารขาดเสบียงและอาวุธ ขวัญเสียเพราะรู้ว่าถูกส่งมาตายฟรี สี่. จุดจบใกล้ เจ้าสัว นายพล ประชาชน เตรียมจับมือล้มล้างระบอบฮุน ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ